วันนี้จะมาพาชมนะครับ สี่ ประตูยกสูงนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เป็นเกรด Z นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Super Common Rail นะครับ รุ่นนี้จะเป็นแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ มาชมนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ที่สุดการรอคอยวันนี้มาพามาชมตัวเป็นๆกันเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็น V-Cross นะครับ สี่ ประตูยกสูงนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็นเกียร์ธรรมดาเกรด Z นะครับ ตัวนี้ครับ มาดูครับว่ารถมีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับ จากด้านหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบเป็น ไบ แอล อี ดี นะครับ ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็จะมี daylight นะครับ มีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอก ตัวนี้จะได้เป็นเอ่อ แอล อี ดี ให้นะครับ กันชนตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาดูกระจังด้านหน้านะครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ กระจังโครเมียม แล้วก็อีซูซุตัวนี้ก็โครเมียมนะครับ สลับ สีดำเงานะครับ ตัวนี้ครับ glossy black ทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับก่อนอื่นก็คือต้องบอกว่าสูงแล้วก็สามารถลุยน้ำได้ แปดร้อย มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ครับ มาดูสัญลักษณ์ตัวนี้เป็น V-Cross นะครับนี่ครับเขียนที่แก้มนะครับ แล้วก็จะมี ปัดน้ำฝนตัวนี้แบบ built-in นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับน้ำไหลมาจากตัวก้านนี้เลยนะครับ ปัดสะดวกสบายนะครับดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ล้อนะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ สีเทานะครับ แบบใบพัดนะครับตัวนี้ใส่ยาง Bridgestone นะครับนี่ครับดูเลอร์นะครับสองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ครับ ช่วงล่างตัวนี้จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ เป็นแบบปีกนกคู่นะครับ พร้อม coil spring นะครับแบบนี้ครับเกาะนุ่มหนึบตัวนี้ครับ ด้านข้างของเจ้า V-Cross ตัวนี้ก็จะมีบันไดข้างนะครับ ตัวนี้ครับให้มาจากโรงงานเลยนะครับ มีมือจับโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ two-tone นะครับดำแล้วก็จะมีดำด้านนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ให้พร้อมนะครับ นี่ครับ มือจับโครเมียมแบบนี้เลยครับฝาถังน้ำมันตัวนี้ครับเอ่อท่านสามารถเติมน้ำมันตั้งแต่ บี ยี่สิบ บี สิบ และดีเซลธรรมดาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ช่วงล่างหลังตัวนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อเพลาเอ่อเพลาหามแหนบนะครับแหนบก็จะโค้งนะครับ ไม่กระเทือนมากนะครับทำให้ดูนุ่มขึ้นนะครับคัสซีใหญ่กว่าเดิมนะครับ นี่ครับ มียางอะไหล่ให้พร้อมนะครับ ช่วงล่างอย่าลืมนะครับ ตัวนี้สูงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับ ประโยชน์ก็คือสามารถผ่านอุปสรรคได้ง่ายนะครับ คือล้อจะไม่ติดทั้งสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ มาดูที่ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ Duo แอล อี ดี นะครับ เป็นสองดวงนะครับ นะครับ กลางวันและกลางคืนถ้าเปิดไฟแล้วจะสว่างแล้วก็ทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็มาดูที่กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ built-in นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ แบบจากจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ครับ อ่ามาดูที่มือจับโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีกล้องนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับจะส่งภาพเมื่อเราใส่เกียร์ถอยไปด้านหน้านะครับ V-Cross ตัวนี้จะเป็นเกรด Z นะครับ นี่เลย นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ Diff Lock ตัวนี้ครับ ตัวนี้เอ่อเมื่อก่อนเราไม่มีเป็นตัวแรกที่เรามี Diff Lock ให้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ มีไฟเบรกนะครับ แล้วก็จะมีไล่ฝ้าหลัง นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในสักนิดนึงนะครับ ว่าเจ้า V-Cross เกรด Z ตัวยกสูงตัวนี้ครับ มีอะไรบ้างครับ แผงข้างครับแบบ piano black นะครับ หนังบุนุ่มเดินตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ สวยงามครับ แล้วก็เบาะหนังด้านในนะครับ โทษนะครับ ตัวนี้จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็มีแอร์หลังนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ มีมือจับด้านบนนะครับ ไฟส่องสว่างพร้อมนะครับ นี่มือจับตัวนี้ก็มีให้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในหน่อยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่อสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นเอ่อสี่ประตู V-Cross นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ว่าเอ่อออปชั่นอย่าลืมนะครับ ก็เทียบเท่าตัวท็อปนะครับ อย่างคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้ก็บุนุ่มอย่างดีนะครับ เดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ มีสัญ มีกล่องนี่ครับ เก็บสัมภาระได้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ มีที่เก็บแว่นตานะครับ ก็จะมี ตัวนี้ครับ นี่ครับกระจกนะครับ มีไฟให้ด้วยครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ พิเศษเลยครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับ เป็นแบบ จอเจ็ดนิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Bluetooth ได้ เชื่อมต่อมือถือได้นะครับ แล้วก็จะมีแอร์นะครับ มีทั้งปัดทิศทางลมนะครับ พัดลม แล้วก็ความเย็นนะครับ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ เปิดให้ดูครับ นี่ครับ แล้วก็มีช่องเสียบตัวนี้นะครับ ให้ดู อ่าครับ แล้วมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ครับ จากสอง high สี่ high และสี่ low สี่ low นี่ต้องหยุดรถนะครับ ตัวนี้ครับสอง high ไปสี่ high หรือสี่ high ไปสอง high ตัวนี้ไม่เกินร้อยกิโลเมตร สามารถใส่ได้เลยนะครับแล้วจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งครับ จะเป็นปุ่ม Diff Lock นะครับ ตัวนี้ครับ เมื่อล้อติดล้อใดล้อหนึ่งก็จะใช้ปุ่ม Diff Lock ไปได้เลย ตัวนี้พิเศษให้นะครับ ระบบการลื่นไถลลงจากเขาเรามีมีให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมมาดูคอนโซลสักนิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าเปิดปุ๊บจะเป็นระบบ นี่ครับ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นเลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ มีระบบโชว์เลย วัดรอบความเร็วนะครับ มาตรวัดแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะพิเศษก็คือเป็นหุ้มหนังนะครับ นี่ครับ เดินตะเข็บสีบรอนซ์นะครับสำหรับจะเปิด Z เกียร์ Z นี่ครับยังได้ด้วยครับ multifunction แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะครับ ด้านนี้ครับ นี่เลยครับพวงมาลัยตัวนี้พิเศษนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ นี่ครับปรับสูงต่ำได้นะครับ นี่ครับแล้วก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับยืดเข้ายืดออกนะครับสี่ทิศทางนะครับปรับได้ ล็อกได้เลยนะครับ นี่ครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับมีเกียร์ถอยด้วยนะครับ ใช้ง่ายนิดเดียวครับเมื่อใส่เกียร์ถอยก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับด้านหลังก็จะมีกล้องให้เลยนะครับแบบนี้ครับ ปลดล็อกได้เลยนะครับเบรกมือนะครับนะครับ นี่ครับหุ้มหนังนะครับเดินได้นะครับ สวยงามมากครับ คอนโซลกลางนะครับเก็บได้ที่วางแก้วพร้อมนะครับ สำหรับท่าน ที่สนใจนะครับสี่ประตู V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับเกรด Z Option ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นเจ้าของง่ายๆนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ดู YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์หรือเบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ที่ที่ติดตามชมครับขอบคุณมากครับ